New Holland นะครับ New Holland หรือว่า Ford นะครับอ่ะก็เอามารีวิวให้ดูนะครับ FC บอกว่าอยากได้คันไหนไม่รู้ ขอให้เป็น New Holland กับเป็น Ford โอ้ย FC สั่งมาอ่ะไม่เป็นไรครับ พอดีได้คอนเทนต์พอดีนะ <laughs> ไม่รู้จะรีวิวอะไรนะครับอ่ะได้คอนเทนต์พอดีนะครับอ่ะถ้าเป็นรถใหม่นะครับ ถ้าเป็นรถที่ปีใหม่ๆนะครับเขาก็จะเรียกว่า New Holland นะครับ ถ้าเกิดตั้งแต่สมัยคุณปู่นะครับ เป็นรถที่ใช้มานานนะครับ เป็นรถที่หลายท่านก็ประทับใจแล้วก็ยังใช้อยู่นะครับ เขาเรียกว่า Ford นะครับอ่ะสองตัวนี้เป็น <laughs> รถที่เกี่ยวพันกันครับ เป็นรถพี่กับน้องนะครับ บางคนเขาก็บอกว่ายี่ห้อเดียวกันนะครับอ่ะต้นกำเนิดของ Ford ก็คือ New Holland ต้นกำเนิดของ New Holland ก็คือ Ford อ่ะ ก็ลองดูนะครับอ่ะมารีวิวให้ดูนะครับ แล้วก็ปรับราคาให้ด้วยนะครับ คันนี้ก็เป็น6610 นะ เป็น 6610 ครับ เป็นปั๊มกลม ปั๊มกลมนะ ปั๊มกลม ไอดีโต หัวฉีดเตี้ยนะครับ เกียร์กลางนะครับ ท้ายสวย เครื่องสวย เกียร์สวย คานหน้า ZF <laughs> ลูกค้าบางท่านก็จะบ่นว่าถ้าไม่ใช่คันหน้า ZF ซื้อแล้วอ่ะแต่ผมวันนี้ผมจะให้ท่านซื้อคันหน้า ZF นะครับ เพราะผมจะปรับราคาให้ท่านนะครับ เคยจำได้ไหมครับ คันนี้เซลอ้วนขายเท่าไหร่ 390,000 บาทนะครับ เมื่อวันก่อนๆ365 นะครับอ่ะวันนี้จัดไปเลยนะครับ 349,000 บาทนะครับจะยุให้ซื้อให้ได้นะ <laughs> ปรับราคาลงรวดรวดรวดลงมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เหลืออยู่ที่ 349,000 บาทนะครับอ่ะเครื่องดีเกียร์ดีทุกอย่างปกตินะ มีด้านหน้าอย่างเดียว 349,000 บาทนะครับอ่ะส่งให้ถึงบ้านเลยนะครับ คันถัดมานะครับ ก็เหมือนกัน 6610 นะครับ อ่ะปั๊มเหลี่ยมปั๊มเหลี่ยมนะคันนี้เป็นปั๊มเหลี่ยมครับ ID ไม่โตหัวฉีดไม่เตี้ยนะเกียร์ก็จะเป็นช่อง 6610 ตรงรุ่นนะท้าย 6610 ตรงรุ่นนะครับ ยางก็ <coughs> สวยอยู่นะครับ ยางหน้าอาจจะใกล้หมดดอกครับยางหลังยังสวยอยู่นะครับ 220,000 บาทเมื่อวานนี้นะครับ วันนี้ก็หงุดหงิดจังเลยจะขายเท่าไหร่ดีมีราคาหลังไมค์นะครับ ถ้าลูกค้าซื้อได้นะครับ จะขายให้ <laughs> มีราคาหลังไมค์ด้วยลูกค้าอยากได้ก็จะขายให้นะครับ มีราคาหลังไมค์ด้วย220,000ไม่ขายนะ แต่ไม่บอกราคานะครับ ลูกค้ามาต่อหลังร้านนะจะขายให้ อ่ะที่3.50 นะครับ คันนี้ก็มีกาดหน้านะกาดหน้าสีดำด้วยนะครับ ยางสวย4เส้นนะครับ700 ชั่วโมงงานนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ เมื่อวานนี้ขายอยู่ 495,000 บาทนะครับ วันนี้ไม่ขายนะครับ จะมีราคาลดให้นะครับ แต่ไม่แจ้งนะ ยังไม่แจ้งนะครับ ให้ลูกค้าทักมา ส่วนลดมีให้นะครับ มีด้านหน้ามีผ่านหลังนะ คันถัดมานะครับอ่ะก็เป็น 50 แรงเหมือนกัน TT 2.50 นะครับอ่ะวันนี้ก็จะขายราคาพิเศษให้เลยนะครับ 485,000 บาทนะครับ มีส่วนลดให้นิดนึงนะ คันนี้มันเป็นรถ 98 ชั่วโมงงานนะครับ เดี๋ยวจะมีส่วนลดให้นิดนึงนะ ใครที่สนใจใครอยากได้ 094-706-4430 นะครับ อ่ะ ต่อด้วยอะไรดี <laughs> ต่อด้วยรถกลุ่มนี้ก็ได้นะครับคูโบต้านะครับ มาจอดอยู่มุมนี้รอ FC รอลูกค้าอยู่นะครับ ใครต้องการสีพิเศษ Lava Edition นะครับ ราคาน่ารักเลยนะครับอ่ะใครต้องการ5018 SP นะครับอ่ะสภาพสวยเลยนะครับ ก็โทรหาเสี่ยอ้วนได้นะครับ 0947064430 นะครับ เป็นแทรกเตอร์มือสองที่เยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับ ปรับลดราคานะครับทั้งร้านนะครับ เป็นจัดโปรหน้าฝนนะ ใครซื้อช่วงนี้ถือว่าคุ้มมากกว่าคุ้ม คุ้ม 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 <laughs> แล้วก็คุ้มนะครับว่าทำไมคุ้มเยอะจังเลย <laughs> ก็มันเป็นโปรที่ส่วนลดนะครับ ที่เราจัดให้พิเศษเลยนะครับ อ่ะเอา YM นะ YM ก็จะมีส่วนลดให้เยอะเหมือนกันนะครับ เป็นโปรคุ้มคุ้มคุ้ม <laughs> ก็ขายได้ขายนะครับเป็นโปรหน้าฝนนะYM 357A นะครับ มีราคาไม่ถึง 400,000 นะหรือYM 351A นะครับ ราคา 400,000 ต้นๆ 400,000 กลางๆ 400,000 ปลายๆ 500,000 ต้นๆอ่ะมีทุกสภาพทุกราคานะครับอ่ะโซลิด50 แรง ก็หลุดจอง1คันนะ ก็ <laughs> ออกรถที่ 9,900 ก็อ่ะมารับโปรกันนะครับไม่รู้จะพูดอะไรมารับโปรกันดีกว่าใครอยากได้คันไหน ใครอยากได้สภาพไหน 0947064430 นะครับโทรมานะครับลดได้ลดนะครับ ขายได้ขายนะครับ <laughs> จะเอาเงินไปหมุนในกิจการนะ <laughs> ลูกค้าซื้อก็ดีใจนะครับ ขายไม่ได้บวกกำไรเลย จะเอาเงินไปหมุนในกิจการนะครับ 0947064430 นะครับอ่ะวันนี้ก็จบคลิปแค่นี้นะครับ <laughs> เอานิวฮอลแลนด์มาเปรียบเทียบให้ดูเฉยๆก็มี FC บอกว่าช่วยรีวิวให้หน่อย มีนิวฮอลแลนด์มีฟอร์ดกี่คัน เขาก็ไม่ได้บอกว่าเขาจะซื้อคันไหน เขาบอกช่วยทำคลิปให้หน่อย เขาจะขับรถไปเที่ยวต่างจังหวัดไม่มีคลิปดู <laughs> โอ้ยเนาะ FC นี่ก็ได้อยากดูคลิปนะครับ ไม่รู้จะซื้อให้ไหมให้เขาให้ทำคลิปดูหน่อย ให้ทำคลิปให้ดูหน่อยนะครับ ซื้อไม่ซื้อเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงอ่ะไม่เป็นไรนะครับทำได้ทำนะครับ เพื่อ FC นะครับ <laughs> เพื่อ FC เพื่อความบันเทิงนะครับ เพื่อยอดวิวอ่ะทำให้ FC ได้เหมือนเดิมนะครับอยากได้คันไหน อยากได้สภาพไหนนะครับ อยากดูคลิปอะไรนะครับ จะเอารถคันนี้ไปชนคันนี้นะครับ สั่งมานะครับ สั่งมาอ่ะเดี๋ยวเสี่ยอ้วนทำให้นะครับ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับอ่ะวันนี้ขายหนึ่งคันอยู่นะ เห็นเงียบๆก็ขายอยู่นะ <laughs> NFC ทางเมืองเลยครับกำลังทำสัญญาอยู่นะครับ ก็ขอบคุณ FC ทางเมืองเลยนะครับ มารับโปรนะครับ ส่วนลดพิเศษนะครับ เป็นโปรหน้าฝนนะ ราคาไม่เอากำไรนะครับ ราคาขาดทุนนะครับ ราคาอาซอไม่ให้นอนในบ้าน <laughs> อ่ะขอบคุณมากครับรวยๆเฮงๆครับ ขอบคุณครับ